สวัสดีครับผม พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน ทักทายกันเช่นเก่าเช่นเคยนะครับ มื้อนี้ก็มาหยอดน้ำกรดเนาะ เมื่อคืนก็กรีดไปแล้วนะครับ บรรยากาศในสวนยางพาราของเฮานะครับผม นี่นะครับบรรยากาศ ให้พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนได้รับชมรับเบิ่งกันนะครับ บรรยากาศ บรรยากาศบ่เซาแล้วล่ะครับ สวยแล้วพี่น้อง แต่ว่ามันยังไหลอยู่เด้ครับ หยอดติ๊งติ๊งอยู่ครับ นี่แหละคือผลงานนะครับ ผลงานเมื่อคืนนี้ครับ <coughs> ผลงาน ปวกนี่ ปวกก็หลายพี่น้อง สมัยก่อนเนาะ มันสิบ่ขึ้น มันสิมีเศษไม้ ง่าไม้ร่วงหล่น มันตกหล่น มันก็กินไป มันสิบ่มีขึ้นแบบซี้นะครับ สมัยนี้มันหาอยู่หากินแบบซี้นะ ปวกมื้อนี้ครับ เบิ่งเด้อพี่น้อง นะครับ ปวกซุมื้อนี้ กัดกินเล็มไปแล้วพี่น้องเอ้ย ผลงานเมื่อคืนนะครับ ให้พี่น้องป้องปายได้เบิ่งได้รับชมกันนะครับ พอได้แก้อยู่นะครับ แต่ว่ามันยังไหลอยู่ ยังบ่ทันได้เซาไหลนะพี่น้องเนาะ เลยเฮาก็สิมาหยอดน้ำกรดคือเก่านะครับพี่น้อง เพราะว่าบ่หยอดบ่ได้เด้อครับ ต้องหยอดคือเก่า พาพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนได้เบิ่งกันนะครับ รับชมรับเบิ่ง โอ้ แต่ละโปะก็พอได้ พอได้อยู่ครับ <coughs> บรรยากาศในสวนยางครับพ่อแม่พี่น้อง โอ้ ครับผม เบิ่งบ่ผ่านเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อ ไหลเหี่ยถิ่มเบิดครับพุ้นน่ะ กองอวกยวกอยู่ทางใต้พุ้นเด้อพี่น้อง โอ้ย ลุบงานนี่ นี่แหละครับผม บรรยากาศในสวนยางก็บรรยากาศดีนะครับ บรรยากาศดี บรรยากาศดีครับ มันเป็นฮ่มเป็นเงา แล้วก็ยามหนาวพร้อมเนาะพี่น้องเนาะ ยามหนาวเฮากะพอได้อยู่พอได้ซนฮ่มซนเงา แดดบ่ฮ้อนบ่พิสังหลายนะครับ บ่มีหยังหลายนะครับ แดดก็ยัง แดดยามหนาว แดดจั่งใดก็ยังหนาวนะครับ ยังเย็น อากาศยังเย็นสบายดีนะครับ ถ้าได้ไปหาตึกปูตึกปลานี่ ฮ้วย ผมว่าบ่ให้เว้าเด้อพี่น้องเอ้ย อันนี้เป็นบรรยากาศในสวนยางนะพี่น้องเนาะ นี่แหละครับผม พี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คน ได้เบิ่งรับชมรับฟังกันนะครับ ผู้เดียวเช่นเก่าเช่นเคย จักสิแล้วจักโมงเด้อพี่น้องเด้อ นี่แหละครับผม เพราะว่าต้องฟ้าวหยอด มันยังไหลอยู่ เพราะว่าสิได้ไปอีกสวนหนึ่งนะพี่น้องเนาะ ไว้อีกสวนหนึ่งครับผม เราต้องสู้ต้องลุยต่อไป ตราบใดที่เรายังมีลมหายใจอยู่ ชีวิตต้องดิ้นรน ลุยนะครับ เพื่อพิชิตกับความจน เราต้องพิชิตกับความจน ความยากความจน ความเหนื่อยล้า ถึงแม้มันจะเหนื่อยจะล้าเท่าไหร่ เราต้องพิชิตกับความจน สู่คู่สู่คน มันก็ดิ้นรนหาแต่เงินสู่คนนั่นแหละครับพี่น้อง เอ้า คลิปนี้บ่มีหยังหลายนะผม อำลาพาจากพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนที่รักฮักแพง แบ่งปัน อาวายเอ้ย อำลาพาจากพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คน เพียงส่ำนี้นะครับผม หวัดดีครับ